เวลา atheist เนี่ยผู้ที่ปฏิเสธพระเจ้าเนี่ยเห็นเราพิสูจน์พระเจ้ายกกุรอานมาพิสูจน์อย่างนี้เนี่ยบางคนก็ยอมรับเก็บไปคิดก็มีแต่บางคนก็จะมีลักษณะโอ้โต้แย้งไม่ได้ discredit ว่าเฮ้ยบังเอิญมั้งโยงมั้งคือบอกแล้วว่าถ้าบอกว่าบังเอิญหรือโยงเนี่ยถ้ามันแค่ครั้งแรกๆมันยังพอพูดได้นะแต่อันนี้ไม่ใช่ครับถูกแล้วถูกอีกถูกแล้วถูกอีกคุณยังบอกว่าบังเอิญนี่ไม่ได้แล้วบอกว่าโยงนี่ไม่ได้แล้วคือเขาเรียกว่าข้อมูลต่างๆมันเป็นไปในทิศทางที่จะต้องบอกว่าอัลลอฮ์นำข้อมูลมาให้ท่านนบีมุฮัมมัดในขณะที่พอไปหันไปดูตัวเองความเชื่อตัวเองที่ตัวเองศรัทธาเนี่ยพิสูจน์ไม่ได้สักแอะว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยมันเกิดขึ้นเองหรือหน่วยสุดท้ายเนี่ยมันมีอำนาจในตัวเองพิสูจน์ไม่ได้ไอ้ที่คุณวิจารณ์อิสลามหลักฐานอิสลามเนี่ยไอ้นี่คือเขาถึงขั้นตอนที่เอาหลักฐานมาให้ดูแล้วนะเขาเอาหลักฐานมาเต็มไปหมดแล้วแล้วคุณวิจารณ์ว่าเออโยงมั่งนู่นนี่นั่นมั่งอันนี้เขาเอาหลักฐานมาแล้วในขณะที่ atheist เนี่ยไม่มีหลักฐานแม้แต่นิดเดียวที่จะพิสูจน์ว่าความเชื่อของเขาจริงไม่มี